คู่ที่สองครับแบรดเปิดบ้านเจอกับเปแอสเชคู่นี้เป็นศึกทีมจากฝรั่งเศสเจอกันนะครับใน ยู ซี แอล เตะเที่ยงคืน สี่สิบห้า แฮนดิแคปแรกเปิดมาให้เปแอสเชต่อ หนึ่งจุดสองห้า ครับแต่ว่าราคาไหลไป หนึ่งจุดห้า ปัจจุบันแบรดอยู่อันดับที่แปดในลีกเอิงครับแข่งไป ยี่สิบเอ็ด ชนะ สิบ เสมอ หนึ่ง แพ้ สิบ ยิง สามสิบสาม เสีย สามสิบหก ทำได้ สามสิบเอ็ด แต้ม win rate สี่สิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนเปแอสเชนำจากฝูงลีกเอิงแข่ง ยี่สิบเอ็ด ชนะ สิบหก เสมอ ห้า ยังไม่แพ้ใครยิง ห้าสิบแปด เสียไป ยี่สิบ เก็บได้ ห้าสิบสาม แต้มครับ win rate เจ็ดสิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ ครับสถิติดีกว่าแบรดเห็นเห็นเลยนะฮะห้าเกมหลังสุดที่คู่นี้ดวลกันครับแบรดไม่ชนะเลยฮะเสมอไปหนึ่งและเปแอสเชชนะไปสี่เกมล่าสุดแบรดเปิดบ้านแพ้เปแอสเชไปถึงสองประตูต่อห้าครับเพิ่งเจอกันเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้เองนะฮะแล้วจากการเจอกันห้าครั้งเปแอสเชเข้าวินไปสามครับแบรดเข้าวินไปหนึ่งและเจ้าไปหนึ่งและคู่นี้เจอกันเนี่ยโอ้โหไม่มีใครเก็บคลีนชีทได้เลยนะครับจบสกอร์สูงทั้งหมดห้าเกมเลยไล่มานะฮะ สาม สอง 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 สาม หนึ่ง สาม หนึ่งและเกมล่าสุด ห้า สองครับสิบนัดหลังสุดของแบรดชนะไปหกแพ้ไปสี่เฉลี่ยยิง หนึ่งจุดสาม เสีย หนึ่งจุดหก ลูกต่อเกมสิบเกมวินหกจบเกมสูงสี่เกมล่าสุดนะครับบุกไปชนะน้องฮะ สองศูนย์ ส่วนเปแอสเชสิบเกมหลังชนะไปเก้าเสมอหนึ่งครับไม่แพ้เลยยิงไปสองเฉลี่ยยิง สองจุดเก้า ลูกเสีย หนึ่งจุดหนึ่ง ลูกต่อเกมสิบเกมวินหกจบเกมสูงสี่เกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มโมนาโกไปสี่ต่อหนึ่งตัวหลักของแบรสวันนี้นะครับลูโดวิก อาชอเก้มาม่าบาเดโรแมงฟาอีฟและอูโกมาเยติส่วนทางด้านเปแอสเชครับวันนี้คาดว่าจะไม่มีไซอิดเอเมรี่นะครับที่เจ็บข้อเท้าแต่ตัวหลักๆอย่างฟาเบลุยวิตินยาลีคังอินแบลลี่บาโคล่าอุสมานเดเบเล่ควีชาคาวาสคิเลียยังอยู่กันครบครับแฮนดี้แคปกว่าไลท์ราคาบนเปเชต่อ หนึ่งจุดห้า ราคา สอง หนึ่งจุดสองห้า สูงต่ำกำแพง สามจุดสองห้า ราคา สอง สาม ลูก Head to Head เกมล่าสุดที่เพิ่งเจอกันไปครับแบรดเนี่ยเปิดบ้านแพ้ให้กับเปเชไปถึงห้าประตูต่อสองครึ่งแรกเปเชนำก่อนครับ หนึ่งศูนย์ ครึ่งหลังยิงกันกระจุยฮะหกลูกครับโดยที่เปเชยิงได้สี่และเจ้าบ้านยิงได้สองครับรูปเกมวันนั้นเปเชมีสถิติที่ดีกว่าฮะครองบอล หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ โอกาสยิงสิบสี่เข้ากรอบไปเจ็ดซึ่งแบรดก็ทำได้สิบสี่เข้ากรอบไปเจ็ดเหมือนกันครับแต่ว่าครองบอล สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแล้วเปิดสถิติดูฮะแบรดครับเมื่อเล่นในบ้านเจอกับเปแอสเชพวกเขาไม่เคยชนะเลยตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง จนถึงปี สองพันยี่สิบห้า สิบ เกมนี้แพ้เปแอสเชทุกเกมครับผลงานของแบรดเองนะฮะในช่วงห้านัดหลังสุดในบ้านครับมีชนะไปสามแพ้ไปสองชนะน้องครับ สี่สอง ชนะลียง สองหนึ่ง ชนะน้อง สองหนึ่ง ในบอลถ้วยส่วนสองเกมสุดท้ายแพ้เรอัลมาดริด สามศูนย์ แล้วก็แพ้เปแอสเชเนี่ยแหละครับ ห้าสอง ส่วนในรายการนี้ห้านัดหลังสุดครับมีบุกไปชนะสปาร์ตาปราก สองหนึ่ง บุกแพ้บาซ่า สามศูนย์ เล่นในบ้านชนะ พี เอส วี หนึ่งศูนย์ ครับบุกไปแพ้ชาตาเดลเนส สองศูนย์ แล้วเกมล่าสุดแพ้มาดริด สามศูนย์ ส่วนเปแอสเชเกมเยือนห้านัดหลังสุดชนะทั้งหมดฮะไปชนะเอสปารีแซงมาเซล สี่ต่อสอง ครับชนะลอง สองหนึ่ง ชนะสตุตการ์ด สี่หนึ่ง ชนะแบรด ห้าสอง และเกมล่าสุดบอลถ้วยครับบุกไปชนะเลอมองฮะ สองศูนย์ กำลังอยู่ในฟอร์มที่ฮอตสุดๆครับเปเชตอนนี้ในรายการนี้ห้านัดหลังสุดครับแพ้ไปสองชนะไปสามและในบ้านแพ้แอตมาดริดหนึ่งต่อสองบุกไปแพ้บาเยิร์น หนึ่งศูนย์ บุกไปชนะซาวบวก สามศูนย์ เล่นในบ้านชนะซิตี้ สี่สอง และเกมล่าสุดบุกไปถล่มสตุตการ์ด สี่หนึ่ง ครับฟอร์มณตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเปเชดีกว่าเห็นเห็นฮะช็อตเด็ดขอไปเปเชครับ หนึ่งจุดห้า คาดว่าเปเชจะบุกไปชนะได้ฮะ สามหนึ่ง จัดไป